คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ติดตามงานสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี บางขันแตก จังหวัดสมุทรสงคราม นางคณิษฐาบุญราชประธานกรรมการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี นำคณะกรรมการและตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี บางขันแตก ที่ตำบลบางขันแตก อำเภอเมืองสมุทรสงครามพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานด้านแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก สวนสาธิตการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ชุมชน และเยี่ยมชมพื้นที่โดยรอบของอนามัย สำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลบางขันแตก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม มีเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา ทำการวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี บางขันแตกอย่างเป็นทางการ ซึ่งดูแลรับผิดชอบประชาชนในเขตบางขันแตก รวม หก หมู่บ้านค่ะทั้งนี้นางคณิษฐาบุญราชกล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้พบว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมานั้นเป็นไปตามเป้าหมาย พร้อมทั้งได้เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วยค่ะ
ที่นี่มีการพัฒนาในด้านบริการอย่างดีมากนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเอาใจใส่ทำงานด้วยใจนะคะ ใน ท่ามกลางสภาวะที่ โควิดหรือว่า งานที่มีภาระมากมายนะคะ ก็สามารถที่จะผ่านไปได้ แล้วก็มีการปรับปรุง พัฒนาบริการได้ได้ตามตัวชี้วัดที่ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขและก็มูลนิธิสถานีเฉลิมพระเกียรติได้กำหนดไว้เป็นอย่างดีนะคะ